สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ สาขาที่ สาม ของเพชรยนต์นะคะ วันนี้มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะที่ เรียกได้ว่าสมรรถนะในการใช้งานที่ดีที่สุดของ Toyota นะคะ กับเจ้าตัว Toyota Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว Leader นะคะ ตัวนี้ได้ตัวขับ สอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ลูกค้าเลขไมล์น้อยมากนะคะ คันนี้เลขไมล์ใช้งานไปเพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเอง ใครสนใจนะคะ อยากดูรายละเอียดข้อมูลรถเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถทิ้งช่องทางการติดต่อ หรือโทรสายด่วนเข้ามาหามินได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ขอแจ้งก่อนว่าคันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกค้ารถยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใด นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่อัปเดตให้ลูกค้าได้ดูได้เห็นก่อนใคร ใครสนใจคันนี้กดติดตามไว้และโทรมาหามินได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเจ้าตัว Leader คันนี้นะคะ มีอะไรที่น่าสนใจนะคะ และสมรรถนะในการใช้งาน รูปลักษณ์ภายนอกและภายในของตัว Leader คันนี้นะคะ ได้อะไรไปบ้างนะคะ ลูกค้าอย่างอื่นบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะ ได้เป็นตัวไมล์น้อยนะคะโฉมปี สองพันยี่สิบสาม ปีใหม่ไมล์น้อยแน่นอนนะคะ ไฟหน้านะคะลูกค้าตัวนี้นะคะก็จะต่างจากตัวอ่า Legender นะคะลูกค้าไฟหน้านะคะ แต่เป็น แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะคะ มีหลอดไฟด้านในนะคะ ตัวนี้ก็ไฟเปิดปิดอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์กระจังด้านหน้านะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ เฉพาะรุ่นนะคะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะคะ จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ บนฝากระโปรงด้านหน้านี่คือลูกค้าเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อย เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความหรูหรานะคะ ให้กับเจ้าตัว Fortuner คันนี้มากๆนะคะ ไฟหน้านะคะ Full แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวานะคะ ดีไซน์ของตัวรถ Fortuner นะคะ เป็นรถที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง สมรรถนะในการใช้งานที่ดีนะคะ ยอดเยี่ยมของตัว Toyota คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เราแนะนำให้นะคะ ที่สำคัญนะคะลูกค้าทะเบียนรถนะคะเดี๋ยวเรามีการเปลี่ยนนะคะ จดเปลี่ยนทะเบียนเป็นของกรุงเทพให้นะคะสำหรับคันนี้นะ แจ้งก่อนนะคะว่า รถทุกคันนะคะที่เข้ามานะคะ เพชรยนต์จะต้องมีการเปลี่ยนนะคะ ป้ายทะเบียนให้เป็นป้ายกรุงเทพก่อนนะคะ ลูกค้าจะไม่ได้เป็นทะเบียนนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเซ็นเซอร์หน้าหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ สัญญาณกะระยะมีมาให้ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าตัวนี้ได้แม็กแท้นะคะ มากับตัวรถนะคะ ล้อแม็กเนี่ยคือเป็นลายสี two-tone ปัดเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางปีใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ยางได้เป็นยางของ เอ่อ ปี ยี่สิบสาม นะคะ ลูกค้ายังเป็นปี ยี่สิบสาม ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ ลูกค้าเดิมแท้นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาลูกค้าสังเกต ไม่มีรอยบุบรอยเบียดแต่อย่างใดนี่คือสภาพรถสวยมากนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยลูกค้า คันนี้นะ แทบไม่เก็บงานเลย ใครที่ได้คันนี้ไปมิ้นบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ รถแทบไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้านี่คือรถที่เพิ่งเข้ามานะ แทบจะไม่มีการเก็บงานเลยมิ้นแจ้งเลยนะคะ มีการขัดสีขัดเงาเดี๋ยวสปาเบาะให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีการตรวจโครงสร้างของตัวรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ลูกค้าให้ลูกค้ามั่นใจนะคะว่ารถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะคะ เรามีการคัดรถเกรด เอ ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากนัดหมายเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ คันนี้จอดให้บริการอยู่ที่สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก โทรนัดหมายหามินได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะคะ กระจกได้เป็นปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับสัญญาณเตือนให้นี่มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่เปิดประตูนะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมนะ ภายในนะคะเจ้าตัว Leader คันนี้นะคะ จะได้เป็นสีดำคุมโทนล้วนหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ หรือว่าในส่วนของเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ เบาะหนังสวยมากนี่คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตัวนี้นะลูกค้าเดี๋ยวเรามีการเก็บรายละเอียดของตัวเบาะตัวอะไรให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะแปดทิศทางนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าเจ็ดใบด้วยกันนี่หน้าจอแบบสัมผัส หน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้นะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยลูกค้านี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ได้เป็นหก speed นะคะ แบบขั้นบันไดแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับ โหมดนะคะของการใช้งานนะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่วางของวางแก้วน้ำนะคะ ลูกค้าดีไซน์ก็เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะเบาๆตรงนี้เพิ่มความหรูหราให้กับเจ้าตัว Fortuner คันนี้มากๆนะคะ หน้าจอพวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบ Paddle Shift มีมาให้ไฟด้านในนะคะส่องแสงสว่างนะคะ ได้เป็น Full แอล อี ดี นะคะคันนี้ บอกเลยว่าใครได้อยากได้รถที่ออปชั่นดีๆนะคะ สมรรถนะในการใช้งานที่เยี่ยมนะคะ Fortuner นี่คือตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะ มีครอบครัวขนาด ห้าถึงเจ็ด ท่าน ลูกค้าสามารถใช้ Fortuner คันเดียวจบนะคะ ตอบโจทย์เลยนะคะ ใช้งานในเมืองได้นะคะ เดินทางออกต่างจังหวัด หรือสามารถที่จะขึ้นเขา ลงใต้ได้นะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดเป็นตัวขับสี่นะ เป็นขับสองนี่ก็คือ เพราะว่าในในเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะคะเป็นตัว สองจุดสี่ นะคะ อัตราแรงม้าก็คือถือได้ว่าอ่าค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อให้นะคะ ลูกค้า เป็นเครื่องยนต์รองรับดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะคะสำหรับเจ้าตัว Leader คันนี้นะคะ มาดูด้านท้ายกันหน่อยนะคะ ในส่วนของโฉมด้านท้ายนะคะ สภาพอย่างที่มินแจ้งว่าสภาพสวยมากนะคะ กริบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะของตัวรุ่นเขานะนี่นะคะ ตรงรุ่นตรงปกแน่นอนนะคะ Leader เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ ด้านหลังล้อยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งมากับตัวรถนะคะล้อเดิมแท้นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกค้าได้ดูนะคะ โครงสร้างของตัวรถด้านล่างนะคะ ไม่มีการตัดโช้คหรือติดตั้งโช้คมาใหม่นะคะ นี่คือโครงสร้างเดิมแท้ของตัวรถนะคะ ด้านบนก็เป็นหลังคาสีขาวครีบฉลามแบบ shark fin กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะนี่อ่ะเปิดท้ายด้วยระบบไฟฟ้านะคะลูกค้าเปิดท้ายไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยเดี๋ยวให้ลูกค้าได้ดูด้านหลังนี่สภาพคือสวยกริบนะคะคันนี้นี่คือใครเร็วใครได้นะคะ บอกก่อนใครเร็วใครได้ เพราะว่า ตัว Leader นะคะ มีเข้ามาไม่เยอะนะคะลูกค้ามีเข้ามาไม่เยอะนะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างที่จะตามหากันนะคะ เพราะว่าตามท้องตลาดเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างหายากนะ ตัวนี้นะคะให้ลูกค้าได้ดูนะคะในส่วนของท้ายของรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างนะคะ ของตัวน็อตหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ด้านหลังเบาะของ Fortuner เนี่ยนะคะ จะไม่เหมือนใครนะคะลูกค้าพิเศษสุดๆนะคะเขาจะพับขึ้นด้านซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มมิติเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะห้องผู้โดยสารตรงกลางเนี่ยสามารถที่จะพับได้นะคะ เพื่อที่ลูกค้าอาจจะใช้ในส่วนของการขนของนะคะ ก็สามารถขนได้นะคะ หรือถ้าไม่ใช้ขนของลูกค้าก็สามารถใช้เป็นที่นั่งได้เลยนะคะ สามารถบรรจุนะคะผู้โดยสารได้ประมาณ เจ็ด ท่านด้วยกันนะคะ รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งสมรรถนะการใช้งานที่ดีที่สุดนะคะของ Toyota และเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ มีเข้ามากี่คันนะคะ ไปเร็วมากๆสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าใครที่เป็น เอฟ ซี ของตัว Fortuner อยู่แล้วนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ เนื่องจากว่าได้รถปีใหม่นะคะ เป็นรถที่หายากด้วย สีอ่าสียอดนิยมอีกต่างหากนะคะ ที่สำคัญไมล์น้อยมากๆ เดี๋ยวมิ้นพาไปดูในส่วนของเลขไมล์กันบ้างดีกว่านะ ในส่วนของภายในนะคะของฝั่งผู้โดยสารผู้ขับขี่นี่ระบบทุกอย่างเป็นอ่าเป็นระบบอัตโนมัตินะคะเป็นแล้วก็ในส่วนของ ระบบ safety นะคะ ความปลอดภัยป้องกันการชนนะคะระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะกุญแจเป็นแบบ keyless เป็นแบบ push start มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบ Paddle Shift นะคะลูกค้าเดี๋ยวมินกลับพวงมาลัยนิดนึงนะนี่สามารถตั้งค่าควบคุมความเร็วนะคะ ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรับสายวางสายนะคะ หรือว่าควบคุมเสียงได้ที่หน้าจอพวงมาลัยเช่นเดียวกัน ในส่วนของเลขเครื่องนะคะลูกค้า เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถที่ปีใหม่ๆ แล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้นะคะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง สนใจนะคะ อยากดูรายละเอียด rate ผ่อนหรือรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม ลูกค้า add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนเข้ามาตามเบอร์ที่มิ้นให้ไว้ได้เลยนะคะ นัดหมายดูรถเพิ่มเติมได้นะคะ ต่างจังหวัดหรืออยู่ ทั่วประเทศไทยนะคะไม่สะดวกเดินทางมาดูรถ ลูกค้าเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้า สนใจกดติดตามทักแชทหรือโทรสายด่วนเข้ามาหามิ้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มิ้นลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ